ครับผมเพชรศิริปานิวัฒน์มวยไทยครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาสองเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายสถิตปิยะครับ
อยู่ที่
จังหวัดสกลนครครับ
อยู่ที่นู่นเลยและอยู่นั่นมีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมเราบ้างครับ
ครับ มีครูชัยชนะคำสิงห์ครับแล้วก็เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆในค่าย
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
สิบแปดครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบสี่ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ห้าสิบสามครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครบเครื่องครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอพลอยมงคล
ครับ
เคยต่อยกับเขาไหม
เคยครับ
กี่ครั้งแล้ว
ครั้งหนึ่งครับ
วันนั้นเป็นไง
แพ้คะแนนครับ
เคยแพ้เข้ามาแพ้เขาแบบไหนเบียดกันหรือว่าขาด
เบียดกันนิดเดียว
อ๋ออ๋อไปเบียดกันวันนั้นต่อยกันเบียดเท่าไหร่
ร้อยสิบสาม
ร้อยสิบสามก็เบียดนี้เลย
ครับ
วันนี้ก็ร้อยสิบสามเหมือนเดิมเมื่อเช้าซ้อมหนักยัง
สอบแล้ว
เป็นไงบ้าง
ผ่านครับ
มาพอดี
ครับพอดี
ก็เดี๋ยวรอชั่งจริงอย่างเดียวเนาะ
ครับ
และล่าสุดต่อยใครไป
ต่อยกับพรมงคลครับ
ก็คนนี้เลยเหรออ๋อวันนี้มาแก้มือเลยคิดว่าวันนี้เอาคืนได้ไหม
ครับ ครับ ก็คืนได้ครับ
มั่นใจเลย
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ไฟต์นี้คุมมากี่กิโล
คุมมาสองกิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ยี่สิบเจ็ดครับ
คนจังหวัด
สกลนครครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับฝากชาวสกลนครแฟนมวยสกลนครฝากเชียร์ฝากให้กำลังใจด้วยครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะนะ
ครับ
อ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ
ครับ